เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์หรือเปล่าไม่รู้ครับก็ สวัสดีครับวันนี้เขามาอยู่ในการ HG Horn นะครับก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dragon ball budokai tenkaichi นะครับ นะจ๊ะก็วันนี้ครับถามว่าทำไมถึงมาอัดนะครับก็เพราะได้ซื้อจอยมาใหม่ครับก็ผมจะลองทดลองอัดในตัวจอยของ Xbox นะครับเพราะว่าซื้อมานะครับแล้วพอไปกดอะไรมั่วๆปุ๊บฟังก์ชันในตัวอัดของ Xbox ครับมันขึ้นมาครับก็เลยลอง มาเล่นดูนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อจอยมาก็ราคาประมาณ ราคาของ Xbox นี่ประมาณเกือบ2,000 กว่านะครับผมซื้อจากเว็บนะครับ เว็บก็ถ้าใครอยากซื้อก็ด้านล่าง description เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับอนุญาตเป็นปรับเป็น very very เอ้ยเอาเป็นง่ายดีกว่านะเพราะว่าไอตัวจอนี้ไอตัวแบบ ที่ผมเล่นกับจอผมยังเล่นไม่ค่อยถนัดครับก็เลยยังไม่มีความคล่องกับจอยครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น นะครับ เดี๋ยวนะผิด นี่โกคูแล้วก็ เบจิต้าประมาณนี้ครับแล้วก็ให้มันเอาเป็น ทางครับ แล้วก็โกคู เบจิต้าไม่ใช่พิกโลแล้วก็ เบจิต้านะจ๊ะเอาอีกดีกว่าเดี๋ยวมันแพ้นะครับดูถูกผมไว้ก่อนนะแล้วเทจินหังประมาณนี้ครับ ซูมด่านนี่จะเป็น เลือกด่านดีกว่าครับ ภาพอาจจะแตกๆนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้ตั้งค่าเลยครับก็ลองมาอัดดูนะครับไม่รู้มันตั้งค่าได้ไหม โอ้ยขออนุญาตปรับ ไปลงต่อดิ ชาร์จไงวะ เดี๋ยว มาชาร์จเองเดี๋ยว เอ้าไม่ชาร์จเองเดี๋ยวนะครับไม่ชาร์จเองขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ ชาร์จเหรอ นี่ชาร์จ โอ้ย แต่สักครู่ชาร์จนี่มัน นี่แหละ ฮะ นี่เปล่าชาร์จสักครู่ครับ ชาร์จ ลองสิ เอาไปเกชิว โอ้โหแม่งโหดจริงผมเล่นจอยไม่นานครับเล่นแต่ ชาร์จโอเค ผมไม่ให้มันจับอีกทุเรศ เป็นซูเปอร์เทียตัวไหนวะ ชาร์จก่อนครับ เอ้ยกัน มาดิ กูเพิ่งเล่นเห็นใจกูบ้าง เพิ่งซื้อจอยมาไอ้ทุเรศ เดี๋ยวชาร์จ โดนไปซี ซิงเกิล ชาร์จ คิดได้อยู่แล้วสุดตัวเป็นซุปเปอร์ไซย่าตัวไหน อ๋อรู้แล้ว กดล่างครับ มึงมันนี่ดิ ผมต้องปรับตัวชาร์จแล้ว โอ้โหนึกว่าจะให้หมุน สักครู่ครับแม่งทุเรศจริงเดี๋ยว แป๊บนึงสักครู่นะจ๊ะ ป่าผมขอเปลี่ยนเป็นตัวชาร์จพลังนี่เอาเป็นตัวอะไรดี ตัวชาร์จพลัง คิดกันนะครับ ชาร์จพลัง ขึ้นฟึบฟึบปิ๊บปิ๊บB A X X ตัว X นี่คือตัวอะไรวะ X ตัวบล็อกตัว A ตัวต่อยตัว Y ต้องไปพลังตัว B ตัวชาร์จพลังก็กดตรงนี้แหละมา ครับไม่ต้องอะไรมากครับมา โอ้โหโดนเต็มๆเลย ตายไหมเนี่ยไม่ตายต้องเปลี่ยนตัวแล้วไป สักครู่อุ้ย จอยแม่งติดขางเกงโอ้โหแม่งซูเปอร์ไซย่าครั้งสอง เบจิต้าจะสู้ไหวบ่ เบจิต้าปรับพลังไป ต้องปรับพลังเอาต้องกดตรงนี้ด้วยว่าลืม เจอกาลิกกัน เรียบร้อยครับ โกคูเราเจอซูเปอร์ไซย่าของพวกเรา เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โหเจอฟันนแฟต เฮ้ยเฮ้ย ยิ่งกันเว้ย <laughs> ไม่อยากไอจอแรงครับเดี๋ยว พยายามถนอมจอไว้นิดนึงนะครับ ไม่หลบ ผมต้องนี้แล้วเดี๋ยวต้องชาร์จพลัง ชาร์จ ฟึบฟึบปิ๊บปิ๊บ เราไม่ใช่งี้วะใช่วะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นครับ ต้องเอาฟึบปิ๊บปิ๊บอ๋อนี่ครับเอาระเบิดตัวเอง ไม่ใช่ที่ปรับพลังมารอบๆตัวเองนะครับไม่ใช่ เรียกมันระเบิดเป็นอุบาทไปนะครับ นี่สิ มันนี่ มันนี่สิ ที่รัก เป็นเกย์แหละ รถเปลี่ยนตัวชาร์จพลังตัวใหม่แล้วไหม ไม่เหมาะเลย เดี๋ยวเอาว่าจะ ไปใกล้แล้ว ไม่ มา โอ้แม่ง เดี๋ยวนะ เอ้ยมันจะปรับอะไรซะหน่อย มึงแม่งทุเรศโอ้โหเรียบร้อยเลยวับโลกแตกจ้ะ โอ้ โกคูโหดไปบางครั้งเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตปรับตัวชาร์จพลังสักเตสหนึ่งนะครับ ตัวชาร์จพลังจะเป็นตัวไหนดี จ้าจ้า โอ้ยเอาตัวนั้นมาเอาตัวเดิมนะครับไม่ต้องปรับแล้วไม่ ทุเรศนะ ต่อยท่านเบจิต้าผู้นี้เหรอฮะ ไอโกคู ทุเรศ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราแปลงซูเปอร์ไซย่ามกดออกตรงนี้ครับ โดน โกคูหลา ฮะ ฟึบฟึบปิ๊บปิ๊บได้แล้ว Final Flash Super Final Flash หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ครับ โกคูล่างมาซูเปอร์ไซย่า GT ไม่โดนอีกทุเรศ หูเล็กหนาวะ รำคาญหูรำคาญตา เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ดิ พลังขึ้นต่อไปสิ เจอดีซูเปอร์ไซย่าขั้น3นะจ๊ะ เอ้ยเหี้ยเต็มเต็ม โง่เองครับ ดูดีเสียงก็หาไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เพราะเหตุผลใด เอ้ยเชี่ยเต็มเต็ม กล้าทำโกคูซูเปอร์ไซย่าในตำนานล่ะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนซูเปอร์ไซย่า ซูเปอร์ไซย่าโฟ เดี๋ยวนะบีไปแท็กไป โอ้ยเฮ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 ้ย ไม่ดีนะจ๊ะ มันสับสนไหมเบจิต้ากันมันสับสน ไม่จะแบบรังใส่ซะหน่อย ดูนี่เบจิต้า โอ้ย โอเค ทำอะไรฮะ เบจิต้าทำอะไร เออ แบบว่า เฮ้ย ไม่ค่อยชินกับจอยแม่งเพิ่งเล่น โอ้ยมันนี่สิ เอามาปรับพลังวัดกันอุ้ย กวางบอกไม่ไหวแล้ว ขออุ้ยเบจิต้า เชือกกวางบอกอุใจสุดท้ายแล้ว ยังไม่อยากตายเว้ย ยังไม่อยากตายเชื่อ ดีนะเป็นโหมดแบบง่าย ไม่ยืนขึ้นมาอีก ถือว่าชั่วมาก มาสิ้นเกินไป โอ้ย ถูเลยเด้อ อุ้ยบล็อกไม่ทันตายเลยโอ้โหว่าใส่ใจเขาไม่ตายแล้ว ดูไหมนะโกคูเป็นคนที่เป็นพ่อเนี่ยแข็งแกร่งนะ ทำให้คนพ่อโกรธ โดนขึ้นเท่า10 เท่าไม่โดนอีก บล็อก มาตั้งพลังเป้าเบจิต้า ที่เขาแข็งแกร่งนักแข็งแกร่งหนักแข็งแกร่งหนา มากูพร้อมทุกเมื่อ มา โอ้ไม่ทัน อยู่ใต้ทุเรศ ตายไปซะ นี่ ของเขาดีจริงครับเฮ้ย มานี่สิ โอ้โหมันหลบ เฮ้ยอย่าหลบอีกทุเรศ โอ้ใช่ไม่ค่อยถนัด โดนนี่ไป เรียบร้อย วาร์ป เห็นข้าไม่ตายไหม พี่จัดให้ ชาร์จ ไม่ปล่อยพลังมา โอ้โหเฮียกะว่าจะชาร์จให้มันระเบิดพลังออกนะครับ ชาร์จต่อระเบิดแล้วนี่หว่า ใครเข้าท้องมาไม่รู้ ไป มึงจะหนีกูไปไหนให้ทุเรศ สินหังโอ้โหพิษ จบเลยเด้อ ต้อง ฟุบฟุบปิ๊บปิ๊บ โอเค เดี๋ยวแข่งเขาท้องมังหนาวะเนี่ยฮะ โอ้โหแม่ง โอ้ยเฮ้ย เด็กจะตายเด็กตาดำๆอ่อนให้เด็กบ้าง เดี๋ยว มึงเจอแน่เทชินหัง ทุเรศ โอ้โหผิดอีกแล้วเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้ววะเอาผิดตลอดเลย เล่นจอแม่หนักเลย โหแม่งมือยังจะมือยาวมาถึงอีกทุเรศ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแพ้แล้วเดี๋ยวแล้ว เกือบแพ้แล้วเกือบแพ้แล้วเกือบ แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว หนี มาดิมา เอาบัฟอีก โอ้โหแม่ง บิ๊กแบงได้แท็กไป เชื่อบล็อก ทัน ไม่ได้แอมโอ้กดผิด เดี๋ยว นี่อาชาเต็มไปครับให้เด็กตามชาร์จเต็มไป ปล่อยเรื่องนี้ก็ตายแล้ว ทำอะไรเฮ้ยทุเรศ มึงทุเรศตายแหละโอเคเดี๋ยวเรามาอีกสักรอบนะแล้วก็จบคลิปเดี๋ยวขออนุญาตปรับปุ่มสักครู่นะจ๊ะ ปุ่มนี้ผมอยากเป็นปุ่มแบบนี้เอ่ย หลอกลงนี่มันเป็น ตัวนี้มัน ตัว E เอตัว E เอาตัว E ตัวลง ตัวลงคือตัว F สักครู่ครับ หาตัว S แบบตัว S นี่ไม่ใช่ครับสักครู่ครับ ตัว S ไหนวะ อ๋อหาตัว S ไม่เจอสักครู่นะจริง ตัว S ตัว S ตัว S อ๋อหาไม่เจอครับ ผมปรับไปอยู่นะ ตัว S S E W แล้วตัว S ตัวไปตั้งไว้ไหนเนี่ยฮะ ซูเปอร์ซียี่เนี่ย ตัว S ใช่ไหมนะครับมาเดี๋ยว นี่ครับผมจะตั้งเป็น ชาร์จเป็น อ๋อแล้วครับเปลี่ยนจากไอตัวพวกนี้ครับ เป็น ฟึบฟึบปิ๊บปิ๊บ นี่ครับก็เป็นอันนี้โอเคอันเก่านะจ๊ะ ทำไมทอดูแบบไม่มี โอเคครับมา ต่อนะครับโอเคเดี๋ยวที่เสียเวลาไปพอสมควรนะจ๊ะ เอ้าเดี๋ยวผิด สักครู่ครับ ผิดครับผิด นะจีนจีถ้าเสียงเกมนำไปก็ขออภัยนะครับ ผมขอจะเล่นเป็น ตัวนี้ดีกว่าเห็นว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งหนานะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับ นี่นะเจนนะเจนแล้วก็ ผมขอจะเป็นตัวร้ายนะครับแล้วก็แข่งกับตัวดีนะจ๊ะ พี่เจ้าจ๋านะครับกูจะจ่าทำไมเนี่ยฮะโอ้ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ เบจิต้าครับ โกคูนี่ขอเป็นซูเปอร์ไซย่ากันนะเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวเขาจะอ่อนแอไปนะจ๊ะซูเปอร์ไซย่า2แล้วกัน นี่ครับโกฮาก็ซูเปอร์ไซย่า2แล้วครับ เอาทั้งตอนเป็นซูเปอร์ไซย่า แต่ฟิวชั่นไปแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่าครับแล้วก็เอาถังมา ซุมดาน ด่านเลยเอ้ย เดี๋ยวมันรู้กันครับ โอ้โหด่านนี้ ก็มาเยือนจังหวะนี้ ตัวนี้บอกเลยครับว่าเร็ว เร็วจัดประหยัดจริงครับ พลังขึ้นเต่ายืนโง่อีก ตรงนี้มันเร็วมากครับ แต่มันก็มีสิทธิ์โดนฆ่าอยู่ ไม่ยังมาถึง โดนตัวแน่เบจิต้าไอ้ทุเรศ โอ้ ขอชาร์จก่อน ใจเย็นสิ เฮ้ยมันก็อีกไม่ไหวแล้วไม่ไหวกับเบจิต้าแล้ว กูเพิ่งเล่นน่ะ มานี่มานี่ มานี่ โอ้โหไม่โดน เดี๋ยว ชาร์จ เฮ้ย ครับ ลองก่อนต้องฟึบฟึบเดี๋ยวนะ นี่ได้แล้วครับ ตูมโดนไหมโอ้โหโดนได้จังๆเลยจ้ะ ไม่หลบอีกถือว่าจัดว่าโง่นะอย่างเงี้ยเบจิต้า เฮ้ย เดี๋ยวตัวหูตัวตาย นอนหลับเดี๋ยวขออนุญาตนอนหลับนะครับมันนอนหลับเนาะ ไม่ใช่นอนหลับไม่ใช่นอนหลับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มึงทำอะไรเนี่ยทุเรศตายแล้วครับตัวหูตาย มาตายเลย นี่ทุเรศ มาไม่ต้องเปลี่ยนตัวยาก เดี๋ยวมึงเจอ มึงเรียกทำ ชาร์จ มึงเจอกูแน่ โอ้โห บอกเลยว่าไอตัวนี้โหดจริงครับ เร็วมากครับ เมื่อกี้กดโมรัวๆนะจ๊ะ จะอะไรหนักหนา โอ้โห โอ้โหไม่ โอ้โห ไม่ได้แอมทำอะไรอีกเมื่อกี้จับดาบทำไม ต้องเจอฟุบฟุบปิ๊บปิ๊บตกหลุมพราง อย่าอ่อนแข้งศัตรูนะจ๊ะคุณโกคู อย่าเจอไปสิโอ้มันติดไอ้หินบล็อกสั่งครั้งเด็กขี้นี่ มันแบบหลบไงวะ มันซูเปอร์ไซยา3แล้ววะ โอ้ไม่ ต้องเขาไม่ตายครับ เฮ้ยแปลงร่างดีกว่าป่ะ ไปซะหน่อย อะไรมาพลังขึ้นเตา มา ปล่อยมา ไม่ใช่พลังขึ้นเต่านี่หว่า อย่ามาใกล้ตูทุเรศ ปล่อยพลังขึ้นเต่ามา จะมาพลังกัน ยังอ่อนแอไป นะเจ๊ นี่ขนาดหมุนเบาเลยเนี่ย มันยังแพ้นะครับถ้าหมุนแรงมันจะขนาดไหน เจอกูไป ทำอะไรคุณโกฮัง โดน มึงหลบวะมึงรู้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 ทาง โอ้ย กีท่าอะไรวะของพิกโกโลใช่ไหม กำลังขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่า โดนเต็มๆอีกแล้ว จะโง่มันหา โอ้ย เจออาเบะหน่อย อ๋อต้องใช้สองนี่หว่าลืม ไม่ทัน เฮ้ยท่าอะไรวะ โซลาแฟตไปก่อนไม่รู้เลยทำอะไรได้ โซลาแฟตไปก่อน โซลาแฟตเป็นที่หนึ่ง บอกเลยว่าอย่าใช้พลัง ยิงมา ไม่ยิงกูยิงเอ้าเฮ้ย เมื่อกี้ยิงอะไรฮะ จบไปท่านี้ไป พลังขึ้นเต่ามาหลบอีกโง่อีก สอยท้องไปข้างหน้า ไปถึงเวลาเปลี่ยนร่างตัวละ หามาเลข10 17เอ้ย18หรือ17วะเอ้ย18 18นะครับน่าจะนะ จำไม่ค่อยได้ครับ ฟุบฟุบปิ๊บปิ๊บก่อนที่จะกินมันต้องพูดว่าฟุบฟุบปิ๊บปิ๊บนี่นะครับ นะจ๊ะ ทีนี้เป็นสเต็ปที่แข็งแกร่งนะ ไป บอกเลยว่าเร็วไป10 ปีนั้นจะน้องสาว เก็ตอัพอะไรฮะ โดนอีก เฮียอะไรไม่ใช่ไปหลังใส่ผมแล้วเนี่ย โอ้ย พี่ของโหดจริง เฮ้ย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  ไอ้โกหังไอ้ทุเรศซุปเปอร์ไซย่า3อีกเชี่ยแล้ว มึง โกรธแล้วมึง ไอ้พวกทุเรศ โอ้เดี๋ยวดูกันครับทอล์กมีคนออกไปยังเนี่ย ออกแล้วนี่หว่า โดนท่าฟีเซอร์ไปซะ นี่เรียนแบบท่าอื่นล่ะ นี่แม่งเลว โอ้โหแม่งยังตามอ่ะ โอ้โห โหดจริง มา เข้ามาสิไม่เข้าแล้วเลย บล็อกเก่งเหรอฮะ บล็อกเก่งเหรอ โอ้ยไอเด็กโปก ไอเด็กจุกเปรตเร็ว เจอ เข้าสุดยอดแล้ว เด็กจุกเปรต เฮ้ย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  เชื่อละเชื่อละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ทุเรศ อย่าไปไหนนะจ๊ะ พี่ไม่อยากขาดน้อง โดนพลังแน่ มาสิ อย่าเข้าพุ่งมาตรงๆสิจ๊ะ มันอันตราย ไอ้นี่ กูแค้นมานานมาก เฮียเกือบแล้ว ไม่ล่ะ จับแม่งดิไม่ได้อีก งกไม่ให้จับ แค่จับเนื้อตัวไม่ได้ล่ะฮะ อ้าว ไม่จับก็ตายไปซะ เกกาซีสวะโลก ดูแข็งแกร่งนะเมื่อกดแล้วจะแข็งแกร่ง มันจะอะไรเนี่ยฮะ กระโดดไปมาทำไมโอ้กดพลังผิดอีก จับได้แล้ว โดน อ้าวไม่โดนอีก โกรธแล้วมึง มันไม่จะตายแล้ว ครับเดี๋ยวนะต้องตายได้ของดีๆครับตัวอะไรข้ามมันดิ เดี๋ยวนะต้องเข้าไปทางนี้ครับ ชาร์จ นี่ก่อน โอ้ยทุเรศ ฟุบฟุบปิ๊บปิ๊บได้แล้ว โอ้โห ไม่ถึง ไม่เคยเห็นท่านี้ครับไม่ถึงเลย เอามา ที่หลังดีๆ โอ้โห โดน ตาย ฟุบฟุบปิ๊บ ปิ๊บ นะจ๊ะก็สำหรับนี้ก็ไม่มีเรื่องขอจบนะครับสวัสดีครับ